แม่มองดู
เคยขับอยู่เจ้านายให้ขับ
เอ๊ะลิ้นปี่มันเป็นกลมๆอ่ะ
อ๋อ อ๋ออันนั้นสติยายถ้าจะเป็นดำๆกลมๆคือสติตนเอง
แต่ว่าตอนนี้ไม่ถึง
แต่ว่าให้นึกถึงลิ้นปี่คิดถึงลิ้นปี่นะลิ้นปี่จะเป็นกระดูกขาวๆเล็กๆดอกยาย
300,000 400,000
แล้ว
แต่นี่ยางลงล้อเลยดีหมดเลย
เวลานี้นะหนูเป็นใครใครทำหนูเปล่ามาให้หนูเจ็บระบมไปหมดทั้งรอบตัวเลยอ่ะ
ขับเนี่ยคุณไหลเหยียบ 106
อ๋อ
ใช่มันจุกอ่ะเขาเรียกว่ามันจุกอ่ะ
โอ้รถมันแรงไป
ต้องไปหาหมอ
อันนั้น
แล้ว
กินยา
อันนั้นเป็น
แซงไม่ทัน
ก็ไม่หาย
เป็นพระหรือเป็นโยมไหล
อันนั้นเป็นวิบากกรรมเด้อยายอันนั้นเป็นวิบากกรรม
คุณไหลเป็นโยม โกนหัว
บอกเอง
กึ่ง
ไม่ได้แล้วก็วายไป
จ้า
กึ่งนิพพานแล้ว
นึกว่าพระ
อาจารย์ว่าเป็น
และอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรคะถึงหนูเป็นอย่าง
คุณไหลเป็นโยม
โอ้เป็น
เงี้ย
ค่ะ
วิบากกรรม
ค่ะไม่มาอยู่กับพระอาจารย์หรอกค่ะ
อ๋อวิบากกรรม
จ้า
เมื่อชาติก่อนเหรอคะ
ปฏิบัติ
จ้าก็มีส่วนแล้วยายนึกถึงลิ้นปี่ไว้ยายตอนนี้ยายกระแสจิตยายขึ้นไประดับอนาคามีระดับ8แล้วเด้อจะมีก้อนกลมๆกลิ้งในคอ
สาธุ
อยู่ป่ามันมีหม่องซื้อมันเลย
ถ้าระดับ8
ปล่อยไปมันไกลล้านอยู่
ยายนึกจี้ไปที่ลิ้นปี่เด้อยายจะได้ผ่าน
มันอยู่ห่างไกลเลยนะ
จิตยายวาง
โอ้ที่โคราชฝนตก
ทวนกระแสวางขึ้นมาทันทีเลยพอนึกถึงลิ้นปี่นั่นแหละคือการหลุดพ้นของจิต
เข้าวัน ทางเดียว
จิตหลุดพ้นจากอาสวะหรือหลุดพ้นจากเชื้อความหลงเป็นลักษณะนี้แหละยายแล้วจะเบาเลยทีนี้จิตจะหมุนทวนกระแสขึ้นละเด้อ
พูดเดียวเนี่ย อย่างที่เรามาเนี่ย
อ๋อแล้วค่ะ
จิตเริ่มตั้งหลักแล้วทีนี้จิตจะหมุนทวนกระแสขึ้นละความรู้สึกของยายจะหมุนทวนกระแสขึ้นไปจนไปทะลุหนังหัวตนเองนั่นแหละ
ต้นผักติ้วมอนอยู่วัดป่า โอ้ต้นซ้ำมัน แขนซ้ำยัง
อันนี้พัก
ยายก็ตามรู้ไป
เนาะ